สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ Nive's Cafe หรือว่าจะอ่านได้คำว่านิเวศก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน N I V E S ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นคาเฟ่ที่แบบ เขาจัดในสไตล์เรียกว่าไงเป็นยุโรปยุคกลางแล้วกันที่เป็นแบบพวกปราสาทแล้วก็มีแบบเหมือนอ่าถ้ายกตัวอย่างพูดง่ายๆก็คือเหมือนใน Game of Thrones อ่ะเอออารมณ์จะประมาณนั้นนะก็จะมีแบบบ่อน้ำไม่ใหญ่อยู่ตรงกลางนี้นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปราสาทข้างในเนี่ยจะมีน้ำตกแบบสวยอยู่เหมือนกันนะแล้วก็บริเวณตรงสวนด้านหลังตรงนี้นะครับเห็นไหมว่า เนี่ยมันจะดูทำเป็นแบบเหมือนคล้ายๆแบบบ้านฮอบบิทแบบ ผสมแบบทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยจะดูแบบเออทันสมัยใช้ได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามากันตอนช่วงประมาณแบบบ่ายสองบ่ายสามเนาะมันก็จะแบบร้อนนิดนึงตอนนี้นะครับน้องฝนก็กำลังนั่งพักกินน้ำอยู่เพราะว่ามันก็แบบร้อนแบบร้อนมากนี่คือแดดนะ เนี่ยให้ดู แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายให้ดูรอบๆแล้วว่าจะมีเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับที่ Nive's Cafe แห่งนี้อ่ะเมื่อกี้ลืมบอกไปที่นี่อยู่แถวๆพุทธมณฑลสายห้าระหว่างสายห้าสายสี่เพื่อนๆก็เดี๋ยวสามารถตามมาได้นะครับเราก็จะทิ้งแบบพิกัด Google Map ไว้ให้แล้วกันเผื่อใครอยากตามมาตอนนี้เนี่ยเขาก็จะจัดเหมือนธีมตรุษจีนนะก็จะมีแบบธงตรุษจีนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้นะซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยจะดูน่าสนใจแค่ไหนนะครับ และนี่ก็คือน้ำตกนะครับอากาศร้อนก็จะดูเย็นๆได้เลยนะเพราะว่ามันมีน้ำตกอันเนี้ย แต่เสียงก็จะดังนิดหน่อย มันทำให้แบบข้างในนี้มันจะมีความรู้สึกแบบเหมือนชื้นๆหน่อยเพิ่มความเย็นนะ นี่ก็จะเป็นโซนด้านในปราสาทนะครับที่เมื่อกี้บอกไว้มีน้ำตกมีอะไรแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประตูขึ้นมาเนาะ ก็โอเคนะครับที่นี่ก็แบบสถานที่ดูใช้ได้ดูอะไร คาเฟ่ที่นี่เป็นยังไงบ้างไหนรีวิวดาวสิ
เต็มเท่าไหร่ ต้องถามก่อนว่าเต็มเท่าไหร่
อ่ะเต็มสิบก็ได้
เจ็ดดีกว่า
ให้ค่าตกแต่งเขาเนาะ
ใช่นะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยที่เนี่ยเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะลงทุนเนาะ โดยเฉพาะจุดขายที่เป็นน้ำตกแล้วก็เป็นไอ้ตรงเนี้ย หอคอยตรงเนี้ย
อืม
แต่รู้สึกว่ามันมันเล็กไปหน่อยค่ะ อยากจะให้มันใหญ่กว่านี้เนาะส่วนบรรยากาศก็คือร้อนมาก เราอาจจะมาผิดเวลาก็ได้นะ จริงๆเราควรจะมาตอนเย็น
อืม
แต่พอตอนกลางวันเนี่ย เราเข้าใจว่าถ้ามาตอนกลางวันเนี่ยวิวตรงนี้ต้องสวยใช่ไหมแต่แบบร้อนแบบเปรี้ยงเลยอะ
อืม
เออ มันก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่ work เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เอ่อที่นั่งด้านในเนี่ยค่อนข้างจะเป็นออกแนวร้านอาหารมากกว่าคาเฟ่เนาะนั่งมันก็จะแบบมันไม่ได้แบบชิลๆสบายขนาดนั้น
อืม
แล้วก็ร้อนมากอย่างกระโจมฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูคือร้อนแบบร้อนแบบร้อนหนักๆอืมอืมอืมมันร้อนเกินไปข้างในอ่ะ
บ้านฮอบบิทอะ
มันใช่
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือส่วนของเครื่องดื่มเขาเนาะแบบมันไม่ได้เปรี้ยงขนาดนั้นอะคือรสชาติมันก็จะแบบออกเฉยๆหน่อย
ไม่ว้าว
คือจริงๆแล้วแบบเออถ้าเราสมมุติว่าเราจ่ายราคาประมาณนี้เนี่ยมันน่าจะได้แบบดีกว่านี้หน่อย
ดีกว่านี้หน่อย
เออ เพราะว่านี้ก็ถือว่าแบบมันธรรมดาไปหน่อยอ่ะต้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ดีแต่ว่ามันธรรมดาไปหน่อยเนาะก็ถือว่าแบบเออที่นี่ไว้ถ้ามีใครอยากจะตามมาก็ตามมาได้นะครับ
อืม
วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะของพวกเราถ่ายเนี่ยก็แบบให้ดูแบบสั้นๆชิคๆเผื่อวันหลังเนี่ยเดี๋ยวจะได้ถ่ายมาลงในช่วงไดมอนด์เองเพิ่มเติมอีกนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe นะคะ
<laughs>
เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะนะคะ
ใช่แล้วครับ
วันหยุดก็พักผ่อนค่ะ พักผ่อนได้เต็มที่
ใช่แล้วครับสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Once upon a time I had nine lives. I could take the front and back the same night. I could be a party girl or a guy. Whatever I wanted, that was my life. I don't wanna brag it much, stilo. More like only talking to my people.